วัดตโนดรายมีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปี โดยเริ่มก่อตั้งเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบห้า ในสมัยกรุงธนบุรี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นมาที่ยาวนานและเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ท้องถิ่น พระพุทธรูปสำคัญ วัดนี้มีพระพุทธรูปสำคัญหลายองค์ เช่น หลวงพ่อเศรษฐี ประดิษฐานอยู่ที่อุโบสถ หลวงพ่อโต เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่และงดงาม ประดิษฐานอยู่ที่วิหาร หลวงพ่อปางสะปางทุกรกิริยา เป็นพระพุทธรูปปางหายากที่มีความศักดิ์สิทธิ์ วิหารหลวงปู่ฤาษีนารอด เป็นที่ประดิษฐานของหลวงปู่ฤาษีนารอด ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านการรักษาโรคด้วยสมุนไพรและคาถาอาคม โดยเฉพาะโรคงูสวัด สนามพญานาค ตั้งอยู่หน้าวิหารเก่าเป็นสถานที่ที่มีความขลังและมีความเชื่อทางศาสนา โบสถ์ใหม่ มีความสวยงามและเป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา บรรยากาศโดยรวม วัดสะอาดร่มรื่นและสงบพระสงฆ์ใจดีมีการสวดมนต์ที่ไพเราะ